เอาญาติเราด้วยนะ ญาตินี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทิดยาวบ่าวอีสานครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงบรรยากาศ มื้อนี้มางาน
มางานเถราภิเษก งานหด
มาบ่ทัน
ในภาษาเพิ่นว่าเถราภิเษก หรือหดพระหดเจ้า ที่พระเพิ่นเข้าคิดว่าสำเร็จแล้ว
หด ลูกมาบ่ทัน ขั้นตอนพิธีนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเพื่ออีหยัง
เพื่ออีหยัง เพื่อทะนุบำรุงพุทธศาสนากะแม่น สรรเสริญเยินยอครูบาอาจารย์อยู่ในวัดวาอารามกะแม่น
ครับ
อันนี้เพิ่นบอกว่าถ้าพระกายพรรษาไป 5 พรรษาไปแล้วเนี่ย กาย 5 พรรษาแล้วเนี่ย คือเพิ่นจะต้องลดให้เป็นสำเร็จ
เลื่อนขีดเลื่อนขั้นขึ้นไป
เลื่อนขั้น
เลื่อน
ขั้น
หดจานที่เพิ่นว่าหด
ยังบ่ถึงจาน หมายถึงยังไม่ถึงจานสำเร็จ เนี่ย จอนคันว่าขันว่าขันสำเร็จ สำเร็จนี่หมายถึงว่า โอ้ หลวงพี่องค์นี่บวชมาได้ 5 พรรษาแล้ว เว้าจาพาทีม่วน
ครับ
ปฏิบัติได้ว่าจะเป็นผู้ทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปได้ เพิ่นก็ให้เป็นเน่ 20 30 พรรษาก็ไปบ่ได้ คันเว้าคำออกบ่ม่วน ปฏิบัติบ่ดี
อันนี้ขึ้นอยู่กับศรัทธาญาติโยม
ขึ้นอยู่กับศรัทธาญาติโยม อันนี้เฮาเห็นว่าเพิ่นจะเป็นพระสำเร็จได้ หนึ่ง เพิ่นปฏิบัติดี เพิ่นเป็นพระธุดงค์ด้วยองค์เนี่ย องค์สถาปนาอยู่เนี่ย เพิ่นเป็นพระธุดงค์ด้วย แล้วก็เป็นพระที่ไปอบรม หรือไปเทศน์ให้นักเรียนหรือบัดญาติโยมฟังได้ เข้าหูได้ เขาเลยถือว่าเพิ่นจะสำเร็จแล้วใน 5-6 พรรษาเนี่ย ชาวบ้านก็เลยมาประชุมกัน ประนีประนอมว่าสิอาบน้ำหรือหดหรือสรงอาจารย์ดีเด้อ ครับ ก็เลยจึงตั้งเตรียม
จะมีงาน
จะมีงานนี้ขึ้นมา
อันตัวเขาเห็นนี่เป็นเพิ่นแกะสลักเอาจากไม้
ไม้ทั้งหัวนี่เป็นไม้คูน
ไม้คูน
ทั้งท้ายเป็นไม้ยอ แต่กลางนี่เป็นไม้หยังก็ได้ทั้งกลางนี่ แต่เพิ่นหาเอาไม้มงคลสามประเภทนี้มาใส่กัน แต่ทั้งกลางนี่หนึ่ง เพิ่นกันไม้ เพิ่นกันอยู่ย่านไฟไหม้ แต่หลังโค้งนี่มันต้องใส่เหล็ก เพื่อตั้งเทียนได้ 108 ดวง นี่เหล็ก ตั้งเทียนได้ 108 ดวง 108 ดวงนี่หมายถึงบูชาคุณพระพุทธ
ครับ
พระสงฆ์ พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ พระพุทธมี 56 56 เล่ม พระธรรมมี 38 พระสงฆ์มี 14 เนี่ย เทียนก็เป็น 108
จำ พ่อใหญ่เราจำได้แล้ว
เนี่ยคุณ
เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักเลย
คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี่ บวกกันมันจะมี 108 เพิ่นถึงเอาน้ำ 108 ดวงนี่ลงสิในร่างกายที่เฮาคิดว่าเป็นพระที่สำเร็จ
ครับ
มื้อนี้เฮาเอิ้นว่าสำเร็จ เพิ่นสำเร็จ
สำเร็จ
อันนี้เราสำเร็จด้วยการปฏิบัติ
ครับ
การปฏิบัตินี่หมายถึง เราไปธุดงค์ ผจญเสือฮอดงูจงอางมาผู้นี้นี่ บอกให้เสือกินเจ้าของห่างคัน 3 วา ถ้าสิเบิดบุญหรือว่าเบิดปฏิบัติแล้วนี่ ขอให้กินเฮาได้เลย แต่กินทั้งบาตรทั้งย่ามทั้งผ้าสบงหมด บ่ให้เห็น พุ้นน่ะ ประกาศ
เสือบ่กิน
เสือบ่ เสือ แต่ว่าคันโตบ่กินเฮา เฮาสิแผ่เมตตาให้โต อันนี้ก็ได้แผ่เมตตาให้ งูจงอางมาแล่นวนลงตั้งมาหลายตัว ตัวเฮา
ตามมาเห็นมื้อนี้ ศรัทธา
ศรัทธาหลายๆ
ศรัทธาหลาย
ศรัทธาหลายๆ นี่คือที่มาของนาค ของนาค เอิ้นว่านาค จะเอิ้นว่าร่างหดนี่ผิดกติกาเลย เพราะเพิ่นบ่ให้ใส่ร่าง หรือเรียกว่าพญานาคหรือโพงนาค โพงนาค
โพงนาค
จะไปอ้างร่างน้ำสิ้นไม่ได้ เพิ่นบ่ให้หด ต้องใช้ตัวนี้
มันมีที่มาที่ไป
ที่ไปที่มา เอิ้นว่าร่างนี่จะต้องสร้างด้วยไม้หยังก็ได้ แต่ต้องเป็นไม้สามประเภท
ครับ
ทั้งหัวจะเป็นไม้คูนหรือไม้ยอก็ได้ ทั้งท้ายจะเป็นไม้ยอหรือไม้คูนก็ได้ ต้องเอาไม้สามอย่าง เห็นว่าเพิ่นมัดคูนมัดยอติดไว้อยู่นี่ เพิ่นเอาเก็บเอาไปบูชาหมดเลยบัดนี้ แต่นี่คือมงคล
พิธีแล้ว
โอ้หลาย ทุกประเภทอยู่เพิ่นที่ดึงเอา
มาเบิ่งอยู่บัดนี้เกลี้ยง เกลี้ยงตับเนาะ
เห็นบ่
ศรัทธา
อันนี้คือ เอาไปบูชา เพราะเพิ่นสวดแต่เมื่อคืนนี้ เพิ่นสวดไปตามที่ไปที่มา
บ่ได้มาบ่ทัน มาเริ่ม ตอนเริ่มพิธีบ่ทัน
เริ่ม คือว่าบุก แต่ว่าชาวบ้านเฮาเนี่ยไปรายงานเนี่ย พระผู้ใหญ่ทราบผู้นี้ เพิ่นก็เห็นดีนำผู้นี้ เพิ่นก็รับเด้
ครับ
ถ้าว่าพระเนี่ยมาตั๋วหดเนี่ย ยิ่งเป็นบาปลงไป คือสิบ่ทันได้หดได้
บัดนี้หลังจากหดแล้วนี่ ศักดิ์ของเพิ่นนี่สิว่าจังไดบัด
สำเร็จ
เพิ่นสำเร็จ
เพิ่นสำเร็จ อีก 3 ปีข้างหน้า
จังสิหดจาน
จังจะเป็นจารย์ได้
โอ้
จังออกจากจารย์แล้วบาดนี้ คันเพิ่นได้รับตำแหน่งแล้วที่จะเป็นพระครู
จังสิขึ้นไปเป็นพระครู
จังสิสอบได้พระครูหรือสอบได้เจ้าคณะยังค่อยว่ากันไปตามศักดิ์ เดี๋ยวนี้คือว่าเฮานี่ประชาชนที่มาล้อมเราอยู่ในวันนี้ว่าเป็นสำเร็จ สำเร็จแล้ว
สำเร็จ
ท่านสำเร็จด้วยการปฏิบัติ
อีก 3 ปีข้างหน้า
แล้วแต่ 3 หรือ 5 6 ปี บางคนก็สิเอิ้นอาจารย์ไปโลด ก็บ่เป็นหยัง อันนี้คือเฮาให้ยศถาบรรดาศักดิ์เพิ่นแล้วในมื้อนี้ ให้ด้วยพระครูเจ้าคณะตำบล ให้ด้วยประชาชนนะ ไปหลาย วันเวลาสิกลาเกตเอาผู้เดียวได้ ตัวนี้ไม่ได้
มีสักขีพยาน
สักขีพยานคือเฮานี่ มีครูบาอาจารย์ พระมื้อนี้ประมาณ 20 รูปที่มีพยานครับ
อันนี้คือที่มาที่ไปของ
ที่มาที่ไปของในการหด คำว่าหด หรือเพิ่นเอิ้นในภาษาพระเพิ่นหรือว่าภาษามคธเนี่ยว่า องค์นี้ควรจะได้รับน้ำเถราภิเษกแล้ว อันนี้ น้ำเถราก็หมายถึงว่าน้ำอบ น้ำหอม
น้ำหอม
น้ำที่เพิ่นยัดเพิ่นสวดให้ ไปแห่อยู่นี่ โอ้ย ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งน้ำหอม ได้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เงินคำกำแก้วมานะครับ หลายแสนพร้อมได้เงินมาแล้วมา
หลั่งมาเทมาเนาะ
หลั่งมาเทมา
ศรัทธา
นี่คือเพิ่นว่าสำเร็จ ผู้คิดว่า ผู้ที่คิดว่าอยากมาร่วม
บ่เอามา
ได้อานิสงส์ คิดว่ามื้อนี้ เพราะว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดี เนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นบอก เพิ่นบวชให้แล้วนี่ พระนี่เพิ่นบวชให้แล้ว เพิ่นบอกว่าไปอยู่กุฏิสองชั้นสามชั้นเด้อ นะ เพิ่นชี้ใส่โคนต้นไม้
อยู่หม่องที่
เด้โหตุอรัญญานี่
บ่รู้ล้านบ่
ต้นไม้ต้นนี้
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์ เอิ้นว่าเป็นปรมาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ของทิดยาวเลยนะครับ ที่เคยมาบวชมาเรียนนำเพิ่นครับ มาปรึกษาหารือมีเรื่องอิหยังนี่ ผู้นี้ต้องยกให้ผู้นี้ครับ พ่อ
ทั่วประเทศไทย พ่อพนมแล้วครับ
พ่อพนม
พ่อพราหมณ์พนม
ครับ พราหมณ์พนม
ใช่ครับ มีอันใดติดต่อมาเลย 087 825 1039 โทรเข้ามาได้เลยนะ
สู่ขวัญเฮ็ดเวียก โฆษก
โฆษก
ทุกประเภท
ทุกประเภท
ครับ ทุกประเภท ครับผมมา
ถือว่าเป็นปรมาจารย์คนหนึ่งครับ
ครับ
ที่
ที่เขาเนี่ย
นับถือ
ติดตามอยู่เนี่ย
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามลาวนะครับ ครับ โดนๆ เที่ยได้มาหา บ้านก็บ่ไกลกันนี่หว่า
นั่นละพ่อนั่นละนะ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ทิดยาวก็ฝากพี่น้องนะครับ
นะครับ ติดตาม ฝากพ่อพราหมณ์ด้วย
พ่อพราหมณ์ มาสิ พนมนำเนาะครับเนาะ
อ้ายไส้ละสกุลเดียวกัน
อีสานก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ